สำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยกันนะครับผมก็คือกิจกรรมคาตานะใหม่นะครับผมเป็นกิจกรรมคาตานะไฮโลแกรมนะครับ เป็นคาตานะแห่งโลกอนาคตเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดูดีกว่านะครับผมว่ามันจะหมดสักกี่เพชรแล้วก็กิจกรรมมันจะมาในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็ คลิปนี้ผมพี่ขอสัก50ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปละกันนะครับผมส่วนน้องๆคนไหนที่แบบยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมกดแค่กดติดตามก็พออ่ะแค่กดติดตามกับกดไลค์กดไลค์อ่ะนะครับแค่นี้ก็เป็นการสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่สำหรับพี่แหละนะครับผมแค่นี้นะครับฝากด้วย โอเคถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยดีกว่าผมไป let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีรับเข้าสู่ exdgamer นะครับ โอเคครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะเที่ยงคืนนี้นะครับผมมันมีกิจกรรมคาตานะใหม่เข้ามานะครับผมไฮโลแกรมเนาะคาตานะไฮโลแกรมมันมารูปแบบ ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวขอหาก่อน นี่นะครับผมแต่คือมันจะมีในส่วนของ ของฟรีด้วยนี่ใช่ไหม ของฟรีของฟรีของฟรี แล้วก็ก่อนอื่นนะครับผมพี่ขอฝากกันด้วยสำหรับกิจกรรม นี้นะครับผม กิจกรรมไฮไลท์กิจกรรม6ปีนะครับผมไม่ว่าจะแจกตัวละครฟรีนะครับแล้วก็สามารถนำคริสตัลนะครับผมคริสตัลได้แหละไปแลกในส่วนของชุดนะครับผมตั้งแต่วันที่15จนถึงวันที่16นะฮะแล้วก็แลกรับชุดแอร์ล็อกนะครับผมแล้วก็รับท่าทาง6ปีฟรีเร็วๆนี้นะครับผมวันที่15นะ แล้วก็รวมพล เพื่อนสีนะฮะอันนี้ก็คือเพียงแค่น้องๆมี แบบ เพื่อนอะที่แบบน่าจะยังไม่เล่นมั้งหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวลองดูกิจกรรมเข้ามาเดี๋ยวพี่ก็จะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็แจกในส่วนของเพชรฟรีนะครับก็ใครที่อยากได้ในส่วนของเพชรฟรีก็รอเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะมารีวิวให้ละกันนะครับ โอเคไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของคาตานะกันเลยดีกว่า คาตานะมันจะมาในรูปแบบ อ๋อดูซุ่มดูซุ่มว่ะเฮ้ย ดูซุ่มว่ะเฮ้ย มันน่าจะหมดไม่เยอะมั้ง1เพชรเอ้ย1ครั้ง15เพชร6ครั้ง75เพชรแล้วก็สามารถมีโทเค็นไปแลกเอ้ยถ้ามันมี40แบบนี้มันน่าจะแลกหลายร้อยแน่เลยวะ เฮ้ยเวอร์40ใช่วะไปเดี๋ยวลองดูนะครับผมตอนนี้พี่มี 88,307 เพชรถ้าพี่กด15เพชรปุ๊บออก40นี่คือได้เลยนะอันนี้น่าจะหมดไม่เยอะนะครับผมอันนี้น่าจะหมดไม่เยอะแต่ขอคำนวณแล้วก่อน 80,000 โอเคแล้วก่อนนะครับ7โอเคไป15เพชรไปเลยเอ้ย75เพชรไปเลย ลองดูว่าจะแบบได้กี่โทเค็นนะครับผม ถ้ามาสีขาวแบบนี้คือได้โทเค็นชัวร์นะครับผม โอเคน่าจะเกลืออยู่นะครับอันนี้คือน่าจะเกลืออยู่ถ้ามาครั้งละแบบ ถ้ามาครั้งละ1โทเค็นอันน่าจะเกลืออยู่ ใช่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 ไป เรื่อยๆละกันนะครับผมพี่ขอเก็บไปเรื่อยๆแบบนี้ถ้ามาเป็นสีทองมีสิทธิ์ได้แต่ถ้ามาโทเค็นอะคือแบบ 22เลยนะตอนนี้หมดไปกี่เพชรแล้ว มันก็มีสิทธิ์ได้คาตานะเลยนะคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะเพราะแบบดูแล้วน่าจะสั้นอะคลิปนี้นะครับ แล้วก็ยากที่จะได้ในส่วนของคาตานะด้วยนะครับผม31อีกนิดเดียวเองนะครับผมประมาณสัก9โทเค็นนะครับน่าจะหมดไม่เยอะนะครับผม เอ๊ะทำไมมันให้แลกน้อยจังวะ แค่40โทเค็นเองถ้าใครกด1ครั้งได้40โทเค็นนี่คือแบบแย่ได้เลยนะ อย่าบอกว่าได้40โทเค็นนะ4โทเค็นโอเคนี่คือตอนนี้พี่สามารถแลกได้แล้วนะ น่าจะหมดไม่เยอะว่ะคุณดู ไปดิ ไปได้ไปเลยครับผม40โทเค็นอย่างง่ายอ่ะกิจกรรมเนี้ย เดี๋ยวขอคิดก่อนว่าพี่หมดไปกี่เพชร เวอร์ทำไมหมดน้อยจังวะ67หมดไปแค่540เพชรเองถ้า540เพชรถ้าตีเป็นเงินก็ประมาณสักแป๊บนึงขอคิดได้ ก่อน ถ้าตีเป็นเงินก็ประมาณ500กว่าก็ประมาณนี้นะผม100กว่านี่แหละไม่ถึง200เพชรเอ้ยไม่ถึง200บาทนะถ้าเติมผ่าน ในเว็บอะมันจะถูกเว้ยเขียนไปเติมเกมไกลหน้านะครับผมแล้วก็นี้ก็คืออะไรวะเติมครบ199คืออะไรอ่ะเนี่ยเฮดโดกระเป๋าไม่เคยเห็นว่ะเท่ว่ะกระเป๋านี้ ก็ได้ EXP ด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของคาตานะกันดีกว่านะครับผมคาตานะมันจะอยู่ในส่วนของอาวุธคลังอาวุธนะครับผมแล้วก็มันจะอยู่ในส่วนของนี้นะครับผม ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นี่หว่า คาตานะนี่นะ ที่ใช้อยู่ก็คือคาตานะอันนี้คือคาตานะอะไรวะ คาตานะนี่คือลืมแล้ว อัพเวลเอ้ยไม่ใช่อัพเวลดิอัพ แรมเพจใช่เอ้ยไม่ใช่แรมเพจอะไรทั้งอย่างนี่แหละอัพทั้งหมดนี่แหละ คณะใหม่อันนี้ก็แบบคณะดนตรีเนาะแบบโคตรถูกอะ500กว่าเพชรอะนะครับผมห้ามพลาดเลยนะครับ น่าจะพี่น่าจะแบบเกลือสุดๆแล้วบ้าง500กว่าเพชรถ้าใครได้ถูกกว่าพี่ก็คอมเมนต์หน่อยหรือว่าใครได้แพงกว่าพี่น่าจะไม่ น้อยไปกว่านี้แหละไม่มีใครดวงซวยแบบได้สัก1โทเค็น1โทเค็น1โทเค็นแบบนั้นหรอวะนะครับ ก็ลองดูนะครับผมสวยนะอันนี้ นี่เป็น
Time to slice and dice.
เอฟเฟกต์ไฟอ่ะเฮ้ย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 นะครับผม
Time to slice and dice.
ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็มันมีของฟรีมันอยู่ไหนวะของฟรีอ่ะ ของฟรียังอยู่ด้วยมันอยู่นี่ว่ะ ของฟรีอยู่ไหนวะ น่าจะแบบแต่รีตอนตี 3มั้งใช่ไหม จะอยู่ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวให้ดูนะ ไม่ใช่ตรงนี้ นี่มันจะอยู่ในส่วนของนี้นะครับผมและท่าเต้นนะครับท่าเต้นนี้ แล้วก็นี้ก็เป็นในส่วนของ A N นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกันด้วยนะครับผมส่วนน้องๆหมดกี่เบก็ฝากคอมเมนต์ให้พี่ด้วย นะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย
Time to slice and dice.
see you again tomorrow คลิปหน้าพี่มีกิจกรรมไหนอีกเดี๋ยวพี่ก็จะมารีวิวให้อีกนะครับผมทั้งกิจกรรมสายฟรีแล้วก็สายเติมนะครับผมฝากกันกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย